สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนะคะ PAVARA Channel กันอีกแล้วค่ะ และช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงตรุษจีนแล้วก็วันวาเลนไทน์พอดีเลย ถือว่าเป็นเดือนแห่งความสุขกันเลยนะคะ และวันนี้ค่ะน้ำก็อยู่กับเจ้าตัว New Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ตัวนี้เลยค่ะ ซึ่ง ดูภายนอกก็คือทุกคนก็จะเห็นแล้วว่ามันหล่อและมันเท่ขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เราพามาดูกันเลยค่ะ สำหรับการออกแบบ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้จะออกแบบให้เป็นกระบะที่พร้อมลุยในทุกพื้นที่เลย กระจังหน้าของเราค่ะ ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ แบบ Interlock ค่ะ ขนาดใหญ่นะคะ เพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ โลโก้นี่คือจะเด่นมากๆเลยนะคะใน Pro โฟร์ เอ็กซ์ เพราะว่ามีสีแดงเข้ามาด้วยค่ะ ตัวนี้จะทำจะทำให้นะคะรถโดดเด่นมากเลยค่ะ และไฟหน้าของเราค่ะโหเป็นแบบสี่ดวงนะคะ แบบสองชั้นค่ะ ตัวนี้จะเพิ่มแสงสว่างถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อีกทั้งยังเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็มีระบบ Follow Me Home ให้ค่ะ ส่วนไฟหน้าตัวนี้นะคะ เอ้ย เขาเรียกว่าไฟ Daytime Running Light ค่ะ ตัวนี้จะให้ความโดดเด่นนะคะ ในเวลากลางวันด้วย ไฟตัดหมอกของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกัน และตัวนี้ค่ะก็จะเป็น Radar Sensor นะคะ และเด่นมากๆเลยคือ นี่เลยจะมีสีแดงด้วยนะคะทำให้เวลาขับรถบนท้องถนนนะคะ ตัวนี้คือจะโดดเด่นมากๆเลย ค่ะ แล้วก็สำหรับด้านข้างของเรานะคะ เราก็จะมีคิ้วล้อมาให้ค่ะ พร้อมตัดด้วยสีแดง คือมันจะโดดเด่นมากเวลาอยู่บนท้องถนน แล้วล้อของเราค่ะ ก็จะเป็นล้อแบบ all terrain นะคะ สามารถขับขี่ได้ทุกสภาพผิวเลย แล้วก็ลุยได้ทุกสภาพผิวหรือว่าพื้นถนนเลยนะคะ เอ่อจะเป็นยางนะคะ สองห้าห้า ค่ะ หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็แม็กของเรานะคะ ก็จะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะ จะเป็นแม็กอัลลอยนะคะ สวยมากๆเลย ค่ะกระจกมองข้างของเรานะคะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างสีดำค่ะ ขนาดใหญ่นะคะ ปรับและพับอัตโนมัติค่ะ และก็มีไฟนี่ค่ะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ขนาดใหญ่เช่นกันเลยทำให้มีความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ มาถึงตรงนี้เลยบันไดข้างนะคะ ก็จะเป็นบันไดข้างขนาดใหญ่สีดำนะคะ สามารถขึ้นลงได้ง่ายเลยค่ะ อีกทั้งยังมีราวหลังคาให้ด้วยค่ะ เป็นสีดำเช่นกันนะคะ ตรงนี้จะโดดเด่นมากๆเลยค่ะ แถมประตูมือจับของเรานะคะ ก็จะเป็นสีดำด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะและสำหรับท้ายรถของเรานะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ โดดเด่นมากๆเลย แล้วก็กันชนท้ายของเราค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ two step นะคะ ขึ้นลงได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ จะเป็นแบบออกแบบใหม่เลย อีกทั้งที่สำคัญเลยตัวนี้คือฝาท้ายของเราจะเป็นแบบผ่อนแรงนะคะ เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆใช่ไหม เราก็สามารถเปิดแล้วก็ปิดได้แบบว่าสบายเลยนี่ ดีมากๆเลย ภายใน ของตัวกระบะตัวนี้นะคะ เราก็จะมีหลักรางนะคะ เลื่อน สี่ จุดค่ะ แล้วก็จุดยึดสัมภาระตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นของชิ้นเล็กนะคะ ก็สามารถยึดได้สบายเลย ตัวนี้นะคะเราก็ให้เซ็นเซอร์มาทั้งหมด สี่ จุดเลยค่ะ และก็มียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นล้ออัลลอยอย่างที่เห็นเลยนะคะ พร้อมกับยาง all terrain เลยค่ะ อันนี้คือคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วมาในด้านนี้นะคะเราก็จะมีนี่เลยสติกเกอร์นะคะ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ให้ด้วยค่ะ นี่ก็จะมีสีแดงด้วยนะคะ โดดเด่นมากๆเลย อีกทั้งค่ะกระจกสามบานหลังนะคะ คือกระจกตอนหลังผู้โดยสารของเราค่ะตัวนี้แล้วก็ข้างหลังแล้วก็ตรงข้างโน้นนะคะ ก็จะเป็นกระจกสีชาให้ค่ะ แล้วก็กระจกสามบานหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ acoustic glass ค่ะทำให้รถของเรานะคะ เงียบมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะคะ ว้าว ภายในคือแบบว่าเอี่ยมแล้วก็หรูหราสุดๆเลยนะคะ แล้วก็เบาะอย่างแรกเลยดูดิเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะออกแบบใหม่ค่ะ ก็จะเป็นแบบ Zero Gravity นะคะ เวลาขับรถใน ไกลๆหรือว่าทางไกลอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้เราไม่เมื่อยนะคะ เวลาขับขี่ค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งด้านในกันเลยนะคะ อืมภายในของเรานะคะ นั่งสบายมากเลยนะคะ เบาะนะคะก็สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยก็ปรับได้ค่ะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังแบบนี้เลยนะคะ พร้อมปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยค่ะ อีกทั้งยังมีปุ่มอ่า cruise control นะคะ ก็คือควบคุมความเร็วที่พวงมาลัยด้วยค่ะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที สามมิตินะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ หรูหราสวยงามมากๆเลย หน้าจอตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ แปด นิ้วค่ะ พร้อมเชื่อมต่อ Apple CarPlay อีกทั้งยังเชื่อมต่อ Android Auto Auto ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้แอร์ของเรานะคะก็จะเป็นแอร์แบบออโต้ปรับแยกซ้ายขวาได้ค่ะ แล้วก็เกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด พร้อม manual mode ค่ะตกนะคะก็จะเป็นกระจกตัดแสงแบบอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่เก็บแว่นตานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นไฟเปิดปิด แล้วก็จะมีตัวนี้ที่บังแดดขนาดใหญ่เลยนะคะ ให้มาด้วย ค่ะสำหรับขุมพลังของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ของเรานะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสาม ลิตร เทอร์โบ คู่ อินเตอร์คูลเลอร์ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบค่ะ รหัสเครื่องยนต์คือ วาย เอส สองสาม ดี ดี ที ที ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ความกว้างของกระบอกสูบคูณระยะชักอยู่ที่ แปดสิบห้า คูณ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที สามารถรองรับน้ำมันได้ถึง แปดสิบ ลิตรค่ะ สำหรับช่วงล่างของ Navara ของเรานะคะ ก็จะเป็นช่วงล่างแบบแจ๊สจีนนะคะ เหล็กกล้าชิ้นเดียวตลอดทั้งคัน เพิ่มความปลอดภัยให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยม พร้อมผสานเทคโนโลยีภายใต้โครงสร้างเพิ่มระยะต่ำสุดของรถจากพื้นถนน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ทำด้วยเหล็กกล้า พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ด้วยระบบกันสะเทือนหลังแบบแหนบซ้อนพร้อมชกอัพ ทรงตัวและเกาะถนนได้อย่างเป็นเยี่ยม โดยเฉพาะช่วงโค้งถนนค่ะ ช่วงล่างของเรานะคะ ก็จะปรับจูนช่วงล่างและระบบบังคับเลี้ยวใหม่ ให้มีความนุ่มนวลยิ่งขึ้น แต่ยังคงสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็มีเทคโนโลยีมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองภาพรอบทิศทางค่ะ ทำงานร่วมกับเทคโนโลยีเตือนวัตถุรอบคันรถ เอ็ม โอ ดี มีเทคโนโลยีเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ ไอ อี บี เทคโนโลยีเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนอัจฉริยะ ไอ เอฟ ซี ดับเบิลยู เทคโนโลยีป้องกันการชนจากจุดอับสายตาอัจฉริยะ ไอ บี เอส ไอ ทำงานควบคู่กับเทคโนโลยีเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Warning เทคโนโลยีควบคุมรถเมื่อออกนอกช่องทางอัจฉริยะ ทำงานควบคู่กับเทคโนโลยีเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง เทคโนโลยีตรวจจับวัตถุด้านหลังขณะรถถอย อาร์ ซี ที เอ เทคโนโลยีควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอช ดี ซี เทคโนโลยีช่วยในการออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ เทคโนโลยีป้องกันล้อหมุนฟรี ที ซี เอส เทคโนโลยีควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว วี ดี ซี เทคโนโลยีกระจายแรงเบรก อี บี ดี เทคโนโลยีป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบควบคุมเสถียรภาพขณะลากจูง ที เอส เอ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย เจ็ด จุด ค่ะสำหรับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ รุ่นนี้นะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย เพราะว่าเจ้าตัวนี้ค่ะราคาเพียงแค่หนึ่งล้านนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง และที่สำคัญคือได้ออปชั่นมาแบบว่าจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ แล้ววันนี้ค่ะถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำด้วยนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจออกรถนิสสันนะคะ ก็สามารถทักมาที่เพจนิสสันป้ายแดงโปรแรง by ลูกน้ำนะคะ หรือว่าโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ หรือว่า Line looknamnissan นั่นเองค่ะ และช่วงนี้นะคะ ช่วงตรุษจีนหรือว่าวันวาเลนไทน์ที่เราได้พูดไปข้างต้นแล้วนะคะ ก็ขอให้นะคะทุกๆคนมีความสุขนะคะในเดือนเดือนนี้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย